สวัสดีครับพี่น้องมาดักหนูนะครับ นี่นะครับหมายนี่เพิ่นตัดหญ้าแปลนเนี่ยนะครับอาจจะแปลกๆเนี่ยนะครับ เพิ่นตัดหญ้าแปลนเลยครับนี่ครับหมายครับ รอยย่างรอยอย่างแรกเลยครับ ผม ผมจะมาใส่มือนี่ก็เป็นบ่วงคอมานะครับ นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับ นี่นะครับ โอ้ย นี่ครับจัดระเบียบบ่วงก่อนครับ เราจัดระเบียบบ่วงใหม่ก่อนนะครับอันนี้ผมท่า ท่าแสกกลางไว้นะครับตรงนี้ เราก็เอายัดเข้าไปเลยนะครับ นี่ วัดเบิ้งครับเราจะใส่ระดับประมาณไหน โอ้ย เสียงหมาดังเลยนะครับโอ้ย นี่ครับ เขาวัดเบิ้งครับว่าเราจะใส่ระดับประมาณไหน นี่ครับ เบิ้งนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้น่าจะได้ครับเอาไม้สักเสียดเอาครับ อึ๊บเดี๋ยวกดอันนี้ลงจะน้อยกัน เออ เออนี่นะครับได้แล้วครับ ต่อไปอู้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งครับ หอยมันกัดอ้อยนะครับเบิ้งครับ นี่ผมจะใส่เป็นบ่วงขอมานะครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับมันใส่ยากเลยครับไทยเป็นน้ำอย่างนะครับ ครับ เขาก็มุดมันใส่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผม หาอย่างเสียดไว้ก่อนนะครับ เป็นการบังคับให้หนูมันไป หาหมองที่เราใส่นะครับอุ้ยจะลั่น กลับจะลั่นนะครับ เสียดไว้ครับ โอ้ย โอ้ย นี่ครับเสียดไว้จากตัวหนึ่งสองตัวครับ นะครับดึงมาเสียดไว้ดึงมาให้อย่างไว้ครับ
ระวังนะ อุ้ย
เดี๋ยวมันตามมันบ่ออกมาใช่ละเออ นี่นะครับเอามาใส่เสร็จแล้วครับ เอาเขาตัดไหม
ไปจับเอาไหมล่ะ
ตัดเสียงเอาด้วย นี่ครับเออใส่เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้อมาลุ้นกันนะครับผมมาใส่สองหลังนะครับ นี่ครับ เอามาใส่ต่อนะครับเอางั้นผมใส่อันกัด คอมาไว้สองหลังนะครับ ผมก็เลยมัน มันมีหนูอยู่นี่ครับเบิ้งครับหอยเกี้ยงมิลลินเลยครับ ครับเดี๋ยวผม ก็จะใส่ ไว้นะครับ เดี๋ยวครับห่างกลับก่อนครับกลับห่างห่างยากหรือห่างครับ ไม่รู้ว่าผมไปใส่กับเสียงหน้าวิดีโอไม่รู้ว่าผมห่างได้ยังไงห่างยากปานนี้ ไปหาเบื้องคลิปกันเลยนะครับผมไปใส่ ตอนนี้ผมไปอยู่โคราชนะครับ นี่ครับ หวังว่าจะบ่ลากกลับหายนะครับ
สิงสิงสิง
เงียบนะครับ แล้วก็บุกโคงคางโคงคางลงไปเลยนะครับ โอ้
เยอะในที่เป็นแบบนี้ เอาน้ำตา
นี่นะครับ
ฉันไหลเป็นดี
ไปไว้แถวๆนี้นะครับ นี่ครับเนี่ยหอยนะครับ เดี๋ยวครับจัดระเบียบก่อนครับ เดี๋ยวครับ เอาเลยครับตากล้อง เอากลับวางไว้ก่อนครับเดี๋ยว เจาะนะครับ เจาะไว้ก่อนครับ
วิธีเจาะของเพื่อนก็ได้ <laughs> ที่ก็ที่เกิน วางมือนี่เลยวะ
อืมนี่นะครับ มันเข้ามาดึงกะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวครับหายอย่างเสียด้านหลังแล้วก็ครับ บางทีหนูมันเข้ากับด้านหลังมันก็ลั่นมาอยู่คือกันนะครับ นี่ครับเอาแบบ
ขั้นตอนการใส่ก็ต้องระวัง มันลั่นแน่เด้อเหรอครับ มันจะลั่นดีดมือเราได้
ครับ
ไปเด้อ ยังจงเพียงเงา
ทีมเออทีมงานผมบ้าไปแล้วนะครับคนนึงครับ
ยังจงเพียง ยังจงเพียงเงา ยังยังเพียงวันนี้มารีวิวเบ็ดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายแหละ เบ็ดก็คือเบ็ดที่แข็งแกร่งที่สุดเป็น ซิกทีเดียวบ่ได้ป้าจะได้ใจ ได้ใจแต่จะบ้านเด้อเบ็ดอันเนี้ยลงไปปุ๊บนะบ้านก็สิมาบอกขอเป็นแฟนเลยนี่ เสียบ่
อย่าเบาเบาอย่าเบาอย่าเบาหัวนะ
แบบเขาซีซีเอาเลยนี่
โอ้ยบุ๊ก
ยายมันเรียกผม
มันเบากระทำบ่เหมาะสม
เล่าเขาเนี่ย มันนี่พาพาไปซิกปลาเด้อ ปรับสักลง นี่เอาปลามากิน
ส่องไปใจห่างกับพ่อบุ๊กนี่นะ
มาห่างดอก พ่อแม่พี่น้อง แม่พี่น้องเอ้ยบ้าเอ้ยพี่บ้า
เดี๋ยวรอชมอี พี สองนะครับผมขั้นรวมกันครับ
ครับครับ